สวัสดีครับ BG Sport ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้ามาชมการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League Elite ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้มากันที่สนามชาว เอคาสเตเดียมเมืองเตหรานประเทศอิหร่านครับเป็นเกมระหว่าง Persepolis เจ้าถิ่นครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Pakhtakor ทีมแกร่งจากอุซเบกิสถานครับ
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายชื่อ ของทั้งสองทีมครับ Persepolis ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับต่อกันที่ผังรายชื่อของทีมเยือนกันบ้างครับมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ
บอลดึกๆแบบนี้ครับก็รับชมกันเป็นเพื่อนกันไปครับพูดคุยกันไปได้ครับเอาครับเกมเริ่มครับ เจ้าถิ่น Persepolis เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มครับ เกมที่แล้วก็น่าเสียดายครับไปพลาดท่าในช่วงต้นเกมครับบุกไปแพ้กับอัลอารีศูนย์ต่อหนึ่งครับสำหรับ Persepolis อามาซาเดเปิดมาตวัดจังหวะนี้มีตัวชาร์จแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห นาทีแรกเท่านั้นครับทีมเจ้าถิ่นครับอย่าง Persepolis ได้ประตูขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้โหเป็นอารีอาปัวครับบอล ฉลับเด้งไปที่เสาไกลเข้าทางเขาเต็มๆเลยครับอยู่คนเดียวโล่งๆเลยครับดูกันอีกครั้งครับจังหวะเปิดเตะมุมเข้าไปของฟาซาส โอ้โหแล้วเสาแรกเนี่ยมีทางด้านวาฮิดอามิลี่นะครับกัปตันทีมครับที่ไขว้ไปสวยมากครับลูกนี้เปลี่ยนทางแล้วบอลมันผ่านแนวรับสองคนไปหมดเลยครับไปถึงเสาไกลครับ แล้วอาลีปัวนั้นไม่มีใครประกบด้วยครับโอ้โห ฉีกตัวประกบมาได้สวยมากครับอาลีปัวครับคนที่ยืนอยู่ก็เป็นมิลัตโมฮัมหมัดีนะครับ
นี่ครับ จำดามอเปิดมาได้มงจังหวะนี้แต่ยังมงทิ้งออกมาก่อนครับผู้เล่นของ Persepolis แล้วมีผู้เล่นล้มลงไปแล้วยิงสวนโอ้โหยังปัดเอาไว้ได้ครับอเล็กซิสเกนดูสครับ
โอ้โหจังหวะยิงไกลเก็บตกแถวสองได้ของอาลีโจนอฟครับโอ้โห ไม่มีใครวิ่งเข้ามากดดันเขาด้วยครับเพียงแต่ว่าบอลนั้นมันไปตรงกลางประตูครับ โอ้ แหวกบรรดาแนวรับของ Persepolis มาเลยครับก็ยังยืนตำแหน่งได้เยี่ยมแล้วครับทางด้านของเกนดูส
อัมราดิเยฟจ่ายขึ้นมาที่ ดาแกนเซรันเซรันเปิดจังหวะนี้บอลมาที่แถวสอง อาริโจนอฟอาริโจนอฟเปิดไปที่มงสะบัดไม่เข้าครับจังหวะนี้ เกนดูสบอกให้เพื่อนเติมขึ้นไปเลยครับวางยาวขึ้นมาอเล็กซิสเกนดูสมงสะบัดต่อเอาครับมาจังหวะนี้หลุดแล้วก็ดีดติดทางด้านของนาชารอฟครับ โอ้โหน่าเสียดายครับสำหรับ Persepolis ไม่ได้ประตูที่สองจากลูกยิงของอามิลี่ยังไงคืนก่อนครับ จะเปิดอีกทีคงโค้งวันนี้บอลไม่ตรงครับได้ลุ้นเหมือนกันครับ Persepolis
แต่งบอลอยู่ สองสาม จังหวะนั่นแหละครับมีได้ลงได้เลงแล้วก็ ลองยิงครับเพียงแต่ว่าบอลมันกินไซด์ก้อยเลยครับเลี้ยวออกนอกกรอบไปครับ มีโอกาสยิง สามครั้งอยู่นะครับสำหรับทีมเยือนครับ เปิดลูกนี้ก็ลึกไปถึงทางด้านอเล็กซิสเกนดูสครับเอ้าแล้วทำบอลหลุดมือโอ้โหเกือบจะโดนยิงครับ รับแล้วจังหวะหล่นลงไปจะนอนนั่นแหละครับบอลมันปิ้นหลุดมือครับบอลมันลื่นแหละครับเปียกฝนนี่ครับโอ้ยังหมุนมาอีกทีเนี่ย โดนยิงสวนไปแล้วครับ
ขึ้นมาทางซ้ายจ่ายตบเข้ากลางมาอีกทีนึงยังไงครับลองยิงสักหน่อยแล้วก็ไม่ตรงอีกแล้วครับ
ยิงแต่ละครั้งวันนี้หลุดไปซ้ายทีขวาทีนะครับ เป็นทางด้านโจลาโดซิเยฟครับ อาจจะไม่ได้บรรจงปั่นเท่าไหร่ครับลูกนี้ครับ
และผู้ตัดสินก็ไม่รอแล้วครับเป่านกหวีดจบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับก็เป็น Persepolis เจ้าถิ่นครับออกนำ Pakhtakor อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทำดามอฟจ่ายมาตรงกลางยังไงครับลองยิงดูก็ปัดแล้วก็โอ้โห ถือว่าได้ทักทายเหมือนกันครับ Pakhtakor
ออกแรงเซฟลักษณะนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับสำหรับอเล็กซิสเกนดุสครับ
จ่ายต่อมาจังหวะนี้แต่หลบหาจังหวะยิงไม่ได้มาที่ดาแกนดาแกนดาแกนออกมาด้านข้างมีพื้นที่แล้วครับจังหวะนี้ตวัดกลับไปแม่ก็ยิงโอ้โหไม่ตรงขอบครับแม่
โอ้โหอาลีโจนอฟอีกแล้วครับวันนี้แกมีโอกาสยิงเนี่ยสองสามครั้งเข้าไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะในครึ่งหลังเนี่ยสองครั้งจะๆเลยครับ แต่ว่าคราวนี้มันเป็นซ้ายข้างไม่ถนัดแล้วครับจังหวะเปิดย้อนกลับมาบริเวณจุดโทษของอุมาอภัมโซดาครับ ต้องชมตั้งแต่ดากันเซรันแล้วครับดึงจังหวะจ่ายลูกนี้สวยมากนะครับ
เบิร์นต่อออกมาครับทางฝั่งขวาเสียจังหวะไปนิดนึงยังตามมาเล่นต่อได้ คามดามอฟคามดามอฟเปิดเข้ากลางมาจ่ายย้อนดาแกนตั้งป้อมยิงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเอาจนได้ครับหนึ่งต่อหนึ่ง Pakhtakor ครับจากลูกยิงของดาแกนเซรันครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมครับ เล่นจากฝั่งขวาอีกแล้วครับ ตบกลับมานอกกรอบเขตโทษแล้วปั่นไปที่เสาไกลสวยมากครับทางด้านของเซรันครับคนให้มาเป็นซาดอนะครับ ตบย้อนกลับมาครับแล้วไม่มีใครขวางเลยครับเซรัน ดูครับ บอลอ้อมแนวรับ ของ Persepolis ไปหมดเลยครับ ยิงอ้อมตัวทางด้านมาซูริกิด้วยนะครับ
คานานี่นี่มาสวมปลอกแขนกัปตันทีมแล้วครับวางยาวขึ้นมาเก็บได้ซาดิกีแตะหลบซาดิกีเลี้ยงแต่งหาจังหวะจ่ายย้อนคืนกลับมาแตะอีกทีหนึ่งซาดิกีซาดิกีปั่นโค้งๆเข้ามือของนาชารอฟครับรับเอาไว้ได้ มามาดี้ยังไม่เปิดดีดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้พลิกแต่งรับลองยิงดูทิ้งตัวรับเอาไว้ได้ครับทางด้านของนาชารอฟ
ก็ยังสมาธิดีเยี่ยมครับสำหรับนัชลอฟครับ พยายามจะพลิกเข้ามายิงข้างในครับทางด้านของอเลคาเซียครับ หมุนมาแล้วก็ยิงทันทีเลยนะครับจินตนาการครับออกแบบไว้ในหัวอยู่แล้วครับลูกนี้ครับ นี่ครับแตะเข้าขวาข้างถนัดแล้วม้วนตัวมายิงครับ
นาชรอฟวางยาวขึ้นมาแล้วครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกม เก้าสิบ นาทีเลยครับก็เสมอกันไปครับ Persepolis เปิดบ้านเสมอกับ Pakhtakor ไปอย่างสนุกครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ